วันนั้นเด็กชายยากจนเพียงคนเดียว อุ้มน้องสาวตัวเล็กเดินตากแดดไปขายขนมปัง แต่เขาไม่รู้เลยว่าลูกค้าคนสำคัญที่ยื่นมือมาซื้อขนมในวันนั้น คือพ่อแท้ๆที่เขาไม่เคยเห็นหน้ามาทั้งชีวิต น้ำตาของคนเป็นพ่อเริ่มไหล แต่ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวต่อจากนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของเด็กชายและครอบครัวนี้ไปตลอดกาล เด็กชายคนหนึ่งชื่อ ต้นกล้า อายุเพียง10 ขวบ แต่ต้องทำหน้าที่หนักเกินกว่าเด็กวัยเดียวกัน ทุกเช้า เขาจะตื่นตั้งแต่ตี 5อุ้มน้องสาวตัวเล็กชื่อ แตงโม ขึ้นหลังพร้อมถุงขนมปังที่แม่ทำไว้เมื่อคืน ลมยามเช้าพัดเย็น แต่กลิ่นขนมปังอบใหม่ยังอุ่นอยู่ในมือ เขาเดินเท้าเปล่าบนถนนลูกรัง ฝุ่นปลิวเข้าตาแต่ก็ไม่อาจหยุดก้าวได้ เสียงรถยนต์หรูวิ่งผ่านไปอย่างไม่สนใจ แสงสะท้อนจากกระจกแสบตา แต่ต้นกล้าก็ยังยิ้ม เพราะรู้ว่าอย่างน้อยวันนี้ อาจขายขนมปังได้พอซื้อนมให้น้อง กลางทางมีร้านกาแฟใหญ่ริมถนน คนเข้าออกเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของกาแฟ เสียงหัวเราะของคนรวยดังลอดออกมา เขายืนลังเลอยู่หน้าร้าน ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปเสนอขายขนม พนักงานมองด้วยสายตาแปลกใจ เสื้อผ้าของเขาเปื้อนฝุ่น รองเท้าขาดจนเห็นนิ้วเท้า แต่ต้นกล้าก็ยังยื่นถุงขนมพร้อมรอยยิ้มจริงใจ ทันใดนั้น ชายวัยกลางคนในชุดสูทราคาแพง หันมามองเขา สายตาคมนิ่งและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน เสียงหัวใจของต้นกล้าเต้นแรง เขาไม่รู้ว่าทำไมสายตานั้นถึงคุ้น เหมือนเคยเห็นในฝันหลายครั้ง ชายคนนั้นเดินเข้ามาช้าๆ มองหน้าเด็กชายกับน้องสาวอย่างพินิจ หนูชื่ออะไร เสียงทุ้มถามเบาๆ ผมชื่อต้นกล้าครับ เขาตอบพลางก้มหน้า มือกำถุงขนมแน่นจนสั่น ชายคนนั้นยิ้มจาง ขนมของหนูน่ากินมาก แล้วซื้อทั้งหมดโดยไม่ต่อราคา เมื่อชายคนนั้นยื่นเงินให้ ต้นกล้ามองและชะงัก ในมือของชายมีสร้อยเส้นหนึ่งห้อยจี้รูปครอบครัวเล็กๆ ต้นกล้าจำได้ทันที รูปนั้นเหมือนภาพที่แม่เคยซ่อนไว้ในกล่องเก่า ภาพที่มีแม่กับชายคนหนึ่งที่ยิ้มอยู่ข้างๆ เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ มองใบหน้านั้นอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก แววตาของชายคนนั้นเริ่มสั่นไหว เมื่อมองเห็นรอยแผลเล็กๆบนคิ้วของต้นกล้า รอยเดียวกับที่ลูกชายของเขาเคยมีเมื่อหลายปีก่อน บรรยากาศรอบตัวเงียบลงทันที เสียงรถเสียงคนค่อยๆจางหาย เหลือเพียงลมหายใจของสองชีวิต ที่ยืนจ้องกันอยู่กลางร้านกาแฟหรู ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นมือออกไปสั่นเทาเล็กน้อย หนูแม่ของหนูชื่ออะไรเหรอ ต้นกล้าตอบเสียงเบา แม่ชื่อดาวครับ คำพูดนั้นทำให้ชายคนนั้นนิ่งค้าง ดวงตาเริ่มคลอด้วยน้ำตา ริมฝีปากสั่นไหว เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่างที่เก็บไว้มานาน มือของชายคนนั้นสั่นจนเห็นได้ชัด เขากัดริมฝีปากแน่น ขณะจ้องหน้าเด็กชายตรงหน้าอย่างไม่วางตา ดาวเหรอ เสียงเขาแผ่วลง เหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าจะถามใคร แม่ของหนูอยู่ที่ไหนตอนนี้ ต้นกล้าก้มหน้า มือจับกระโปรงของน้องสาวแน่น แม่ไม่สบายครับ แม่ไอทั้งคืนไม่ยอมไปโรงพยาบาล น้ำเสียงเด็กชายสั่นสะท้าน แต่ยังคงพยายามไม่ร้องให้ต่อหน้าคนแปลกหน้า ชายคนนั้นนิ่งไป ลมหายใจของเขาหนักและติดขัด ความทรงจำเก่าๆเริ่มย้อนกลับมา ใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยิ้มอ่อนโยนในแสงอาทิตย์ยามเย็น เสียงหัวเราะเบาๆที่เขาจำได้ขึ้นใจ ดาว เขาพึมพำ เธอยังอยู่จริงๆ ต้นกล้ามองชายคนนั้นอย่างไม่เข้าใจ หัวใจของเขาเต้นแรง สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นแปลกๆจากสายตาคู่นั้น หนูขายขนมปังทุกวันเหรอ ชายถามน้ำเสียงเริ่มอ่อนลง ครับ ต้นกล้าตอบ ผมอยากได้เงินซื้อนมให้น้องแล้วก็ยารักษาแม่ น้องสาวของเขาเงยหน้าขึ้น ตาใสบริสุทธิ์ยิ้มให้ชายแปลกหน้า ที่ต้นบอกว่าถ้าเราขายได้หมดแม่จะหายไวๆ คำพูดสั้นๆของเด็กหญิง เหมือนมีดบางๆที่เฉือนใจชายคนนั้นอย่างช้าๆ เขาเบือนหน้าหนี สูดลมหายใจลึกเพื่อกลืนความรู้สึกที่ตีขึ้นมาในอก ให้ลุงช่วยได้ไหม เขาถามเบาๆ แต่ในน้ำเสียงนั้นมีบางสิ่งแปลกไป อบอุ่นลึกและสั่นไหวเหมือนจะร้องไห้ ต้นกล้าพยักหน้าอย่างระมัดระวัง แต่ผมไม่มีเงินทอนนะครับ เขารีบพูดด้วยความซื่อ ชายคนนั้นหัวเราะทั้งน้ำตา ลุงไม่เอาทอนหรอกหนูเก็บไว้ซื้อนมให้น้องนะ ขณะนั้นเอง ชายร่างสูงอีกคนหนึ่งในชุดสูทราคาแพงเดินเข้ามา ท่านครับรถพร้อมแล้วครับคุณภาคินต้องไปประชุมต่อ ชื่อ ภากินทำให้หลายคนหันมามอง เขาคือเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ระดับประเทศ นักธุรกิจผู้ร่ำรวยแต่มีข่าวลือว่าไม่มีทายาท เพราะภรรยาเสียไปนานแล้ว ต้นกล้าไม่รู้เรื่องพวกนี้ เขาแค่ยิ้มและยกมือไหว้ ขอบคุณครับคุณลุง แต่ก่อนที่ภาคินจะเดินออกจากร้าน สายตาเขาเหลือบไปเห็นรอยเย็บเก่าๆที่ข้อมือต้นกล้า รอยนั้นเขาจำได้ดี มันคือรอยแผลที่เกิดขึ้นในวันที่เด็กชายคนหนึ่งหล่นจากชิงช้า เมื่อ6 ปีก่อน วันที่เขาต้องจากภรรยาและลูกชายไปอย่างไม่ตั้งใจ ร่างของพากินแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก ภาพวันเก่าฉายซ้ำในหัวเด็กชายตัวเล็กในอ้อมแขน เสียงร้องไห้ของดาวที่บอกว่าถ้าเธอไม่เชื่อใจฉันเราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก่อนเธอจะพาลูกหนีไปโดยไม่เหลียวหลัง มือของพากินกำแน่นจนเส้นเลือดขึ้น เขามองต้นกล้าอีกครั้ง รอยแผลนั้น ดวงตานั้น และน้ำเสียงนั้น ไม่มีทางผิดแน่ เขายกมือขึ้นอย่างช้าๆ หนูตอนหนูเกิดแม่เคยบอกไหมว่าพ่อของหนูชื่ออะไร ต้นกล้าคิดอยู่นานก่อนตอบ แม่บอกว่าพ่อชื่อพาคินครับแต่ผมไม่เคยเห็นพ่อเลย คำตอบนั้นทำให้บรรยากาศในร้านเหมือนหยุดนิ่ง พนักงานทุกคนเงียบงัน เสียงเครื่องบดกาแฟเงียบไป มีเพียงหัวใจของชายผู้ร่ำรวยที่เต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา น้ำตาไหลอาบแก้มของพากิน เขาทรุดตัวลงต่อหน้าเด็กชาย หนูคือต้นกล้าของพ่อจริงๆใช่ไหม ต้นกล้าถอยหลังหนึ่งก้าว สับสนและตกใจ มือที่ถือขนมปังสั่นไหว คุณลุงพูดว่าอะไรนะครับ พากินไม่ตอบ เขาเอื้อมมือสั่นๆไปลูบศีรษะเด็กชาย สัมผัสนั้นอบอุ่นจนต้นกล้าแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ น้องสาวของเขามองทั้งคู่ด้วยความงุนงง พี่ต้นทำไมคุณลุงร้องไห้ล่ะ ต้นกล้าไม่ตอบ เพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีเพียงความรู้สึกแปลกๆที่อบอุ่นในอก เหมือนเขาได้เจอสิ่งที่หายไปนานโดยไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร พาคินยืนนิ่ง มือยังวางอยู่บนศีรษะของลูกชาย ดวงตาแดงก่ำมองไปทางประตูร้าน เหมือนจะตัดสินใจบางอย่างครั้งใหญ่ในชีวิต พากินยืนนิ่งอยู่นาน เสียงรอบตัวค่อยๆเลือนหาย หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก เขาหันไปมองต้นกล้าอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งตกใจดีใจและเสียใจในเวลาเดียวกัน หนูอยู่ที่ไหนกับแม่ พากินถามเบาๆ น้ำเสียงนั้นสั่นจนแทบไม่ได้ยิน ต้นกล้ากระชับน้องสาวไว้ในอ้อมแขน พวกเราอยู่หลังตลาดครับห้องเล็กๆที่แม่เช่าไว้ เขาหยุดนิดหนึ่งแล้วพูดต่อ แม่บอกว่าถ้าขายขนมได้เยอะเราจะได้ย้ายไปอยู่ที่ดีกว่านี้ คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจพาคิน เขาหลับตาสูดหายใจลึก พยายามกลั้นน้ำตาไว้ แต่ก็ทำไม่ได้ หนู เขาเอื้อมมือไปแตะไหล่ของต้นกล้า พ่อหมายถึงลุงอยากไปเยี่ยมแม่ของหนูได้ไหม ต้นกล้ามองชายตรงหน้าด้วยความลังเล คำว่า พ่อ ที่หลุดออกมาอย่างไม่ตั้งใจ ทำให้หัวใจของเขาสั่นไหว ความอบอุ่นบางอย่างไหลเข้ามาในอก แต่ความกลัวก็ยังคงอยู่ แม่ไม่ชอบให้คนแปลกหน้าไปบ้านครับ เขาตอบด้วยน้ำเสียงเบา แม่บอกว่าถ้าพ่ออยากเจอเรา เขาจะหาทางมาเอง พากินนิ่งไป คำพูดนั้นเหมือนสะกิดความทรงจำในใจอย่างแรง ถ้าพ่ออยากเจอเขาจะหาทางมาเอง ประโยคที่ดาวพูดไว้ในวันที่เธอจากไป ยังชัดเจนในหัวเขาเหมือนเมื่อวาน เขายกมือขึ้นลูบหน้าผากตัวเอง ดวงตาเริ่มแดงจัด หนูพาพ่อไปหาแม่ได้ไหม น้ำเสียงสั่นแต่แน่วแน่ ต้นกล้ามลังเล เขามองชายตรงหน้าที่มีน้ำตาคลอ หัวใจของเขาเต้นแรง แม้ไม่เข้าใจเหตุผลทั้งหมด แต่บางสิ่งในใจบอกว่าเขาไว้ใจคนคนนี้ได้ ครับ แต่บ้านผมอยู่ไกลนะครับต้องเดิน ต้นกล้าตอบด้วยเสียงเรียบแต่จริงใจ พาคินยิ้มทั้งน้ำตา พ่อเดินได้หนูพาไปเถอะ เด็กชายพาน้องสาวออกจากร้าน พากินเดินตามอย่างเงียบๆ ทุกก้าวของเขาหนักด้วยความรู้สึกผิดและหวัง ลมบ่ายพัดผ่านตรอกแคบๆ กลิ่นควันจากรถเข็นขายของลอยคลุ้ง เสียงเด็กหัวเราะเสียงคนตะโกนเรียกลูกค้า แต่สำหรับพากินทุกอย่างรอบข้างเหมือนเงียบลง เขามองรอบๆเห็นบ้านไม้เก่าผุพัง หลังคาสังกะสีที่เป็นสนิม เสื้อผ้าที่ตากอยู่ปลิวตามลม จนมาหยุดที่บ้านเล็กๆหลังหนึ่ง มีม่านเก่าปิดหน้าต่างไว้ และเสียงไอเบาๆดังออกมาจากข้างใน ต้นกล้าหยุดตรงหน้าบ้าน หันมามองพากิน ถึงแล้วครับนี่บ้านของเรา พาคินยืนนิ่ง หัวใจบีบแน่น เขาไม่กล้าแม้แต่จะก้าวเข้าไป มือเย็นเฉียบเหงื่อไหลเต็มฝ่ามือ แม่ผมกลับมาแล้ว ต้นกล้าตะโกนพลางเปิดประตูไม้เก่าๆ ภายในบ้านมืดและเงียบ มีเพียงแสงแดดลอดผ่านช่องไม้ ตกกระทบโต๊ะไม้ตัวเล็ก ที่มีถุงยาเก่าๆและแก้วน้ำวางอยู่ หญิงร่างผอมนั่งพิงหมอนอยู่บนเสื่อ เสียงไอยังไม่หยุด แต่เมื่อได้ยินเสียงลูกเธอฝืนยิ้ม ต้นกล้าขายหมดไหมลูก หมดแล้วครับแม่ เด็กชายตอบอย่างภาคภูมิใจ ก่อนจะพูดต่อ แล้วแม่ดูสิลุงใจดีมากเขาซื้อหมดเลย ดาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ รอยยิ้มค้างอยู่บนใบหน้า แต่เมื่อสายตาของเธอประสานกับชายที่ยืนอยู่หลังลูก รอยยิ้มนั้นค่อยๆหายไป มือของเธอสั่น ดวงตาเบิกกว้าง พากิน เธอเรียกชื่อออกมาเบาๆ พาคินยืนนิ่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาก้าวเข้าไปช้าๆ ดาวใช่เธอจริงๆใช่ไหม ดาวพยายามลุกขึ้น แต่แรงในร่างกายไม่พอ เธอพิงผนังไว้ดวงตาสั่นระริก ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉันเจอลูกเรา พาคินพูดเสียงสั่น เพราะฉันยังไม่เคยเลิกรักเธอเลย บรรยากาศในห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ ต้นกล้ามองทั้งคู่สลับกัน หัวใจเต้นแรงและสับสน แม่คุณลุงคนนี้เป็นใครเหรอครับ ดาวหลับตา น้ำตาเริ่มไหล ลูกเขาไม่ใช่ลุงหรอกต้นกล้า เธอเอื้อมมือไปจับมือลูกชายแน่น เขาคือพ่อของลูก เสียงของเธอสั่น และในวินาทีนั้น หัวใจของต้นกล้าเหมือนหยุดเต้น ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นความเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจอุ่นของแม่ และเสียงหัวใจของพ่อที่สั่นสะเทือนทั้งห้อง ต้นกล้ายืนนิ่ง คำว่าพ่อของลูกยังสะท้อนในหัวอย่างช้าๆ เหมือนเสียงที่ก้องอยู่กลางอก เขามองหน้าชายตรงหน้า แล้วหันไปมองแม่ หัวใจของเขาเต้นถี่จนแทบหายใจไม่ทัน พ่อเหรอครับ เสียงของเด็กชายเบาจนแทบไม่ได้ยิน แม่แม่เคยบอกว่าพ่อไปไกลมากแล้วไม่กลับมาอีก ดาวหลุบตา ริมฝีปากสั่น แม่ไม่อยากให้ลูกเจ็บอีก น้ำเสียงเธอสั่นสะท้าน แม่คิดว่าถ้าแม่พาลูกไปอยู่ไกลๆเราจะไม่ต้องร้องไห้อีก ภาคินก้าวเข้าไปใกล้ มือของเขาสั่นแต่มั่นคง ดาวเธอหายไปโดยไม่บอกอะไรเลย น้ำเสียงเต็มไปด้วยความปวดร้าว ฉันตามหาเธอทุกที่ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องลำบากขนาดนี้ ดาวหัวเราะทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะนั้นเจ็บปวดและเหนื่อยล้า ตามหาเหรอภาคินคนอย่างเธอที่มีทุกอย่างในชีวิต จะมองเห็นคนอย่างฉันได้ยังไง ภาคินเงียบไป เขาก้มหน้าลง มือกำแน่นจนเห็นเส้นเลือด ฉันทำผิดฉันปล่อยให้คำพูดของคนอื่นทำลายครอบครัวเรา ฉันไม่เคยเชื่อใจเธอจนทุกอย่างพังหมด ดาวเงยหน้าขึ้น แววตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ฉันไม่โกรธหรอกภาคิน ฉันแค่เสียใจที่ลูกต้องเติบโตโดยไม่มีพ่อ ทั้งที่เขาไม่เคยทำผิดเลยสักนิดเดียว ต้นกล้ามองทั้งคู่ มือของเขากำชายเสือแน่น ไม่เข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ความรู้สึกในอกเริ่มร้อนเผา พ่อแม่ผม เสียงของเขาสั่นไหว ผมไม่รู้ว่าควรดีใจหรือเสียใจดี ภาคินทรุดตัวลงข้างลูกชาย น้ำตาไหลอย่างกลั้นไม่อยู่ ลูกพ่อผิดเอง เขาเอื้อมมือไปจับไหล่ของต้นกล้า พ่ออยากอยู่กับลูกพ่ออยากดูแลลูกกับน้อง พ่อจะไม่ปล่อยให้เราต้องลำบากอีกแล้ว ต้นกล้าเงยหน้ามอง เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจจริงใจ หัวใจของเขาเริ่มอ่อนลง แต่ยังคงมีความกลัวซ่อนอยู่ แล้วถ้าพ่อเบื่อเราอีกล่ะครับ คำถามนั้นเหมือนคมมีดบาดใจภาคิน เขากัดฟันแน่นน้ำตาไหล ไม่มีวันนั้นอีกแล้วลูก เสียงเขาสั่นแต่หนักแน่น พ่อสัญญา ดาวมองภาพตรงหน้าด้วยหัวใจสั่นไหว เธอเคยฝันถึงวันนี้มานับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่คิดว่าจะได้เห็นจริง น้ำตาไหลอาบแก้ม ทั้งเจ็บทั้งโล่ง ทั้งหวังและกลัวในเวลาเดียวกัน น้องแตงโมเดินเข้ามา จับมือพี่ชายแน่น พี่ต้นคุณลุงใจดีจังเลย เธอยิ้มใสซื่อ ถ้าเขาเป็นพ่อจริงๆก็ดีนะ คำพูดนั้นเหมือนแสงแดดอุ่นที่ส่องเข้ามาในบ้าน ภาคินหัวเราะทั้งน้ำตา เขาอุ้มน้องแตงโมขึ้นเบาๆ หนูตัวเล็กมากเลยรู้ไหม เด็กหญิงหัวเราะคิก คุณพ่อขาหนูอยากกินขนมปังอี ภาคินหัวเราะเบาๆ คำว่า คุณพ่อทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง เขามองไปที่ดาว แววตาสองคู่สั่นไหว เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ ดาวให้ฉันดูแลเธอกับลูกได้ไหม ภาคินพูดช้าๆแต่ชัดเจน ฉันจะไม่หนีไม่หายไปอีก ฉันอยากให้ลูกๆมีชีวิตที่ดี อยากให้เธอหายจากโรคนี้ ฉันจะพาเธอไปรักษา ดาวส่ายหน้าเบาๆ ฉันไม่ต้องการเงินภาคิน ฉันแค่ไม่อยากให้ลูกต้องอยู่ในโลกของคนรวยที่ไม่มีหัวใจ ภาคินมองเธอด้วยสายตาแน่วแน่ งั้นฉันจะทำให้โลกนั้นมีหัวใจ เพื่อลูกของเรา ดาวหลับตาน้ำตาไหลอีกครั้ง เธอไม่พูดอะไร เพราะรู้ดีว่าเวลานี้คำพูดไม่จำเป็นอีกต่อไป ต้นกล้ามองพ่อกับแม่ ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม แต่ลึกลงไปในใจ มีบางสิ่งที่เริ่มเติบโตความเชื่อใจ ลมเย็นจากหน้าต่างพัดเข้ามา กลิ่นขนมปังจากถุงเก่าที่ต้นกล้าถือไว้ยังอุ่นจางๆ และในบ้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เสียงหัวใจของทั้งสามคน เต้นไปพร้อมกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี แต่แล้ว เสียงไอของแม่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง รุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ร่างของดาวเริ่มสั่น ใบหน้าเธอซีดขาว ภาคินรีบประคองทันที ดาว ดาวไม่เป็นไรนะ เขาตะโกนน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกลัว ต้นกล้ากอดน้องแน่น หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ แม่ แม่ครับ ดาวพยายามฝืนยิ้ม มือเธอสั่นพยายามแตะหน้าลูกชาย แม่ไม่เป็นไรลูก แม่ดีใจที่ได้เจอพ่อของหนูอีกครั้ง เสียงเธอแผ่วเบา เหมือนลมที่กำลังจะดับ ภาคินรีบประคองร่างของดาวไว้แน่น หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก ดาว อย่าพูดแบบนั้น เธอต้องไม่เป็นอะไร น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความตระหนกและกลัวสุดขีด ต้นกล้ากับน้องสาวยืนข้างๆ ดวงตากลมโตของทั้งคู่เริ่มมีน้ำตาเอ่อ แม่อย่าหลับนะครับแม่ ต้นกล้าจับมือของแม่แน่นจนมือเล็กๆสั่น แต่มือของดาวเย็นลงอย่างรวดเร็ว ภาคินกดโทรศัพท์ด้วยมือที่สั่นเทา โรงพยาบาลใช่ไหมครับภรรยาผมหมดสติอยู่ซอยหลังตลาดเก่ารีบมาช่วยที เขาพูดด้วยเสียงสั่นจนแทบฟังไม่ออก จากนั้นรีบอุ้มร่างของดาวขึ้น ก้าวออกจากบ้านอย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจสิ่งรอบตัว เสียงลมหายใจของดาวเบาแทบไม่ได้ยิน ใบหน้าซีดลงเรื่อยๆ ภาคินอุ้มเธอไว้แนบอก น้ำตาไหลไม่หยุด อย่าปล่อยฉันอีกนะดาวฉันกลับมาแล้วฉันกลับมาแล้วจริงๆ ต้นกล้าวิ่งตาม ร้องเรียกเสียงหลง พ่อพ่อรอด้วยครับ เขาอุ้มน้องสาวตัวเล็กไว้แน่น สองขาวิ่งไปตามหลังชายคนนั้นที่กำลังอุ้มแม่ของเขา รถหรูของภาคินจอดอยู่ไม่ไกล เขาเปิดประตูหลังใส่ร่างของดาวลงเบาะอย่างระมัดระวัง มือของเขายังไม่ยอมปล่อยจากมือเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว ขึ้นมาเร็วลูก เสียงเขาสั่นพร่า ต้นกล้ารีบอุ้มน้องขึ้นรถ ภายในรถเงียบจนได้ยินเสียงหายใจถี่ของทุกคน ภาคินขับรถด้วยความเร็ว แสงไฟริมถนนวูบผ่านกระจกไปอย่างรวดเร็ว ต้นกล้ามองแม่ที่นอนพิงตักของพ่อ น้ำตาไหลเงียบๆแม่อย่าหลับนะครับแม่ เสียงของเขาเบาเหมือนเสียงกระซิบ ดาวพยายามลืมตา มองหน้าลูกชายกับภาคิน ริมฝีปากแห้งแตก แต่ยังพยายามพูดออกมา อย่าร้องนะลูกแม่ไม่อยากให้ลูกเห็นแม่แบบนี้ ภาคินจับมือเธอแน่นขึ้น เธอต้องหายดาวเธอต้องอยู่กับลูกกับฉัน ฉันยังมีเรื่องต้องพูดกับเธออีกเยอะ แต่ดาวเพียงยิ้ม แววตาเธออ่อนโยนเหมือนเคย ฉันดีใจที่วันนี้ลูกได้เห็นพ่อ ดีใจที่เราได้อยู่พร้อมหน้าอีกครั้ง ไม่ดาวอย่าพูดเหมือนกำลังจะลา ภาคินตะโกนเสียงสั่น มือของเขาสั่นเทาจนควบคุมพวงมาลัยแทบไม่ได้ เสียงไซเรนจากรถพยาบาลเริ่มดังใกล้ขึ้น แต่เวลานาทีเดียวกลับยาวนานเหมือนชั่วชีวิต ต้นกล้ากุมมือน้องแน่น ทั้งคู่เฝ้ามองแม่ที่เริ่มหายใจถี่ พอถึงหน้าโรงพยาบาล ภาคินกระโจนลงจากรถ อุ้มดาวเข้าไปในห้องฉุกเฉินด้วยแขนสั่น ช่วยเธอทีได้โปรดช่วยเธอที แพทย์และพยาบาลรีบเข้ามารับตัว เสียงเครื่องมือดังไปทั่ว ต้นกล้าและน้องถูกกันให้นั่งรอด้านนอก ภาคินยืนมองประตูห้องฉุกเฉิน หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบจนแทบขาด เวลาผ่านไปช้าอย่างทรมาน เสียงเครื่องวัดชีพจรดังขึ้นขึ้นลงลง ภาคินยืนพนมมือน้ำตาไหลไม่หยุด ถ้าพระเจ้ามีจริงขอให้เธอกลับมา ฉันขอสละทุกอย่างขอเพียงให้เธอมีชีวิตอยู่ ประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก หมอเดินออกมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ภากินรีบเข้าไปถามทันที หมอ เธอเป็นยังไงบ้างครับ เธอจะไม่เป็นไรใช่ไหม หมอส่ายหน้าเบาๆ เราทำดีที่สุดแล้วครับ อาการเธอหนักมาก ปอดติดเชื้อและมีโรคแทรกซ้อนหลายอย่าง ภากินทรุดลงทันที มือกุมศีรษะ ไม่จริง เสียงเขาแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แต่แล้วเสียงพยาบาลอีกคนหนึ่งดังขึ้น หัวใจเธอยังเต้นอยู่คะ ยังมีโอกาส ภากินเงยหน้าทันที แววตาเปลี่ยนจากเป็นประกาย ช่วยเธอต่อไปนะหมอได้โปรด หมอพยักหน้าแล้วกลับเข้าไปในห้องอีกครั้ง ต้นกล้านั่งนิ่งน้ำตาไหลเงียบ น้องสาวหลับอยู่บนตักเขา เด็กชายมองผ่านประตูกระจก เห็นร่างของแม่ที่นอนนิ่งบนเตียง เต็มไปด้วยสายระยงระยาง เขากัดริมฝีปากแน่น ในใจภาวนา แม่แม่ต้องหายแม่ต้องอยู่กับเรา ภากินเดินเข้ามานั่งข้างลูกชาย มือใหญ่สั่น เขาวางมือลงบนไหล่ลูกเบาๆ ลูกพ่อสัญญา ถ้าแม่ฟื้นพ่อจะไม่ให้ใครต้องลำบากอีก ต้นกล้าเงยหน้าขึ้นมอง ในดวงตาเด็กชายเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ในนั้นก็มีประกายของความหวัง เวลาเดินช้า เสียงเครื่องวัดชีพจรดังขึ้นต่อเนื่อง แสงไฟในห้องฉุกเฉินกระพริบเป็นจังหวะ ทุกวินาทีเหมือนการต่อสู้ระหว่างชีวิตกับความตาย จนกระทั่ง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังยาวขึ้นหนึ่งครั้ง ปีด หัวใจของทุกคนในห้องรอเหมือนหยุดเต้นในวินาทีนั้น หมอและพยาบาลกรูกันเข้าไป ภากินลุกพรวดน้ำตาไหลพราก ดาว อย่าไป ดาว ต้นกล้ากอดน้องแน่น น้ำตาไหลเต็มใบหน้า แม่ แม่อย่าทิ้งพวกเราไปนะครับ เสียงในห้องดังต่อเนื่อง เครื่องกระตุ้นหัวใจถูกนำมาใช้ แสงไฟส่องวาบในห้องฉุกเฉิน เสียงหมอพูดเร่งรีบ ช็อตอีกครั้ง 1 2 3 ร่างของดาวกระตุก เสียงเครื่องยังคงดัง ทุกคนหยุดหายใจในวินาทีนั้น และแล้ว เสียง ติ๊กติ๊กติ๊ก ก็ดังขึ้นอีกครั้ง หมอหันมามองทุกคน หัวใจกลับมาแล้วครับ ภากินทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพรากทั้งความดีใจและโล่งอก ต้นกล้ารีบวิ่งเข้าไปกอดพ่อแน่น แม่ยังอยู่ใช่ไหมครับพ่อแม่ยังอยู่ ภากินพยักหน้า มือเขาสั่นแต่ยกขึ้นลูบหัวลูกชาย ใช่ลูกแม่ยังอยู่กับเรา ในห้องฉุกเฉิน ดาวนอนนิ่ง แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าอ่อนแรงของเธอ แต่ริมฝีปากนั้นมีรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง และคำสัญญาที่เธอเคยให้ไว้กับลูก วันหนึ่งเราจะไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป หลายวันผ่านไป แดดยามเช้าส่องผ่านกระจกห้องพักผู้ป่วย กลิ่นสบู่อ่อนๆลอยอบอวลในอากาศ ดาวนอนอยู่บนเตียงสีหน้ายังซีดแต่แววตาเริ่มมีประกายของชีวิต ภากินนั่งอยู่ข้างเตียงไม่ห่าง มือของเขายังจับมือเธอไว้แน่น ทุกครั้งที่เธอลืมตาเขาจะยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น รอยยิ้มที่เธอไม่ได้เห็นมานานหลายปี ภากิน ดาวพูดเสียงเบา เธอไม่ต้องเฝ้าฉันตลอดหรอกไปทำงานเถอะ ภากินส่ายหน้า ไม่มีงานไหนสำคัญกว่าการได้อยู่ตรงนี้ เขายิ้มอ่อน ฉันเสียเธอไปครั้งหนึ่งแล้วดาว ฉันจะไม่ทำพลาดอีก ดาวนิ่งไปน้ำตาคลอในดวงตา เธอบีบมือเขาแน่นขึ้น ฉันเคยโกรธเธอมาก แต่ตอนนี้ฉันแค่ดีใจที่ลูกมีพ่อกลับมา เสียงประตูเปิดออก ต้นกล้าเดินเข้ามาพร้อมดอกไม้ช่อเล็กในมือ แม่ครับผมกับน้องเก็บดอกไม้มาฝากแม่ แตงโมถือขนมปังห่อเล็กในมือ หนูอบเองเลยนะคะแม่คุณพ่อช่วยด้วย ดาวหัวเราะเบาๆ กลิ่นขนมปังอบใหม่ทำให้ห้องทั้งห้องอบอุ่นขึ้นทันตา เธอมองหน้าสามีและลูกทั้งสอง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสงบ ภาคินอุ้มแตงโมขึ้นนั่งข้างเตียง ต้นกล้าเอาดอกไม้วางในแจกัน แม่ครับพอแม่หายดีเราไปขายขนมด้วยกันอีกนะครับ แต่ครั้งนี้พ่อจะไปด้วย ภาคินหัวเราะ ใช่พ่อจะเป็นคนถือถุงขนมเอง ไม่ได้นะครับพ่อถือไม่เป็นเดี๋ยวขนมเละหมด ต้นกล้าพูดเสียงจริงจัง ทุกคนหัวเราะพร้อมกันเสียงหัวเราะนั้นดังออกไปถึงทางเดิน แสงแดดยามสายอาบใบหน้าของพวกเขา เหมือนสวรรค์กำลังอวยพรครอบครัวที่เคยแตกสลาย ให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ดาวหันไปมองภากิน เธอรู้ไหม เธอพูดเบาๆ ความจนไม่เคยทำให้ฉันกลัวเลย แต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือการไม่มีครอบครัว ภาคินยิ้ม เขายกมือแตะผมของเธอเบาๆ ตอนนี้เธอมีแล้วและจะไม่มีวันต้องสูญเสียอีก แสงแดดส่องกระทบหน้าต่าง เสียงหัวเราะของเด็กทั้งสองดังขึ้นอีกครั้ง ต้นกล้ากำลังป้อนขนมให้น้อง ภากินกับดาวมองลูกด้วยสายตาอบอุ่น และในวินาทีนั้น ทุกสิ่งที่เคยเป็นบาดแผล กลายเป็นเพียงความทรงจำที่พวกเขาจะเก็บไว้เพื่อไม่ลืมว่าความรักจริงมีค่าเพียงใด เสียงของดาวพูดเบาๆ ขอบคุณนะภาคินที่กลับมาในวันที่เรายังมีลมหายใจ ภาคินยิ้ม ไม่ใช่แค่กลับมาแต่จะอยู่ตลอดไป ภาพสุดท้ายในห้องนั้น คือมือของพ่อแม่และลูกทั้งสอง ที่จับกันแน่น อบอุ่นอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความหวังใหม่ของชีวิต